ไม่มีอะไรปกปิดครับ
วันนี้นะครับก็จะพาไปปากช่องแดนหนาวนะครับ ซึ่งไปสัมผัสอากาศหนาวแรกเลยครับ ตอนนี้ เพราะเมื่อคืนนี้อากาศหนาวมากครับ วันนี้ก็จะพาคณะ ไปสัมผัสอากาศที่เย็นสบายครับผม
มีมีความรู้สึกว่าอยากเป็นทหารครับ สนุกมาก ทั้งทั้งที่ยังไม่ได้เที่ยวเลย ไปหาแนวแสบ อันไหนแสบไปหมด
สนุกครับ ได้ออกจากบ้าน จรลีภรรยานางโลกีสุขัง <laughs> เดินออกจากบ้านเมื่อไหร่มีความสุขตอนนั้นแหละครับ
มา มาเติมความสุขครับ
มาหาความสุขคือกันนั่นแหละครับ
ครับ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 
มาครั้งนี้ก็เป็นการเติมเต็มความสุขนะฮะเติมมิตรภาพซึ่งกันและกันนะครับได้เรียนรู้การท่องเที่ยวใหม่ๆในประเทศทางด้านประเทศสปปลาวและก็เมืองปากซองนะครับขอบคุณ
แอมเดอร์แอมแอมแอมเสียม โซเฟอร์รถตู้ลาวนำเที่ยว แค่ทัวร์สปปลาวนี่นะ แต่ถนัดกับทั้ง ลาวใต้ มาเที่ยว ปากซองเนาะไม่ได้ไปพาไปเที่ยวปากซอง สภาพอากาศปัจจุบันก็เริ่มเข้าฤดูหนาวก็คือว่าหม่องท่องเที่ยวเมืองปากซองตอนนี้ เพราะว่าเป็นน้ำตก ตาดเงี้ยงตาดฟ้านนี่ก็งดงามคือเก่าแล้วก็มีเพิ่มขึ้นก็เป็น น้ำตกตาดจำปีจำปีเขาก็เริ่มเฮ็ด สัมปทานใหม่มีหม่องล่องแก่งน้ำนะ โอ้ติดต่อทั้ง เฟซก็ได้ หรือว่าติดต่อทั้งเบอร์โทร เอาเรื่องราคาเรื่องราคารถตู้ก็ บ่หมายว่าแพงเนาะก็เป็นราคากันเที่ยวก็เป็นกันเองอะนะ บริการให้เต็มที่คือเก่าก็รถเฉพาะรถตู้ ของผมนี่ก็ข้อดีคือ แอร์เย็น เบาะนั่งสบาย โอ้เครื่องเสียงดี โซเฟอร์บริการดี ไวไฟนี่ผมก็มีให้แต่ว่าด่านจากช่องเมฆมาตรงปากเซ่นี่ก็จะมีกันอยู่สามด่านละหมื่นสี่หมื่นสาม ตกเงินไทยก็ยี่สิบกว่าบาทนะ อ่าเฉพาะจาก เซ่สิไปปากซอง มีอีกสองด่าน เป็นด่าน
ตอนนี้ได้เวลาเดินทางกลับแล้วครับสัมภาษณ์ความรู้สึกของ หนุ่มๆความรู้สึกยังไงครับ
ชอบมากครับทริปนี้ ประทับใจมากตั้งแต่วันแรกจนกระทั่งถึงวันสุดท้ายขณะนี้กำลังเดินทางกลับ สุขใจทั้งหลับทั้งนอนทั้งดื่มทั้งกินทั้งเที่ยวทั้งทุกอย่าง ปลื้มใจมากครับ
ยินดี สุรพลครับ
ครับผมก็ เป็นความสุขนะครับทุกครั้งนะครับที่ได้มาร่วมกับคณะก็จะเป็นความสุขครับขอบคุณทุกท่านและ ดีใจอย่างยิ่งที่เห็นทุกท่านมีความสุขครับผม
มันมีสองความรู้สึก ความรู้สึกที่หนึ่งคือความสุขกับคณะที่ บันเทิงจากอุบลไปถึงนั่นแหละข้ามเขตไปนั่นแหละ สนุกสนานบนรถนะครับ รู้จัก มิตรภาพอันใหม่ รู้สึกอันที่สองคือได้สัมผัสธรรมชาติ ซึ่งไม่มีที่บ้านเรานะครับ ก็มาตรงนี้ถือว่าเติมเต็มความสุขให้กับตัวเองได้ค่อนข้างสมบูรณ์ครับ
รู้สึกประทับใจนะฮะตั้งแต่ เรื่องแรกคือมีสามสี่ท่านที่ผมไม่คุยไม่เคยคุ้นเคยเที่ยวมันเที่ยวด้วยกันมาก่อนนะครับรู้จักเป็นครั้งแรกแล้วก็ได้พูดคุยได้เที่ยวด้วยกันก็มีความประทับใจเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราอาจจะรู้จักชื่อมาก่อน แต่เพิ่งมามีโอกาสได้คุ้นเคยนะครับก็รู้สึกว่าเออก็ทึ่งนะครับได้แล้วก็ประทับใจมิตรภาพที่เกิดขึ้นสองก็คือที่พักดีฮะที่พักที่ไป รีสอร์ทที่ไปนี่ที่ปากซองก็อากาศเย็นสบายดีมากนะครับแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติสูงสิ่งสิ่งก่อสร้างก็กลมกลืนกับธรรมชาติที่มีอยู่นะครับแล้วก็ในแง่ของการเดินทางก็สะดวกสบายต้องขอบคุณแอมด้วยนะครับคนขับของเราฝีมือดีมากครับแล้วก็สุดท้ายคือวันนี้อิ่มอร่อยมากนะครับผมมาทานที่แพนี้ก็หลายรอบแต่ว่าครั้งนี้อร่อยที่สุดครับผมขอบคุณมาก
อ่าสดชื่นครับ เราน่าจะมีเวลาอยู่หลาย ๆ วัน จะได้ชมทั้งธรรมชาติและก็ด้านวัฒนธรรมด้วยครับ
ก็มีความ มีความสุขครับ ได้พบกับกัลยาณมิตรทั้งใหม่และเก่าก็ภูมิใจครับ
ครับก็รู้สึกว่าอิ่มทั้งอรรถรสในเรื่องของมิตรภาพ แล้วก็อิ่มทั้ง ท้องด้วยนะครับได้มาชม เมืองเก่าด้วยนะครับ วันนี้นะครับจำปาสักซึ่งเป็นเมือง หนึ่งของประเทศไทยในสมัยก่อนครับผมก็หวังว่าคราวหน้าคงได้มานอนที่จำปาสักอีกครับผม
สนุกสนานครับ ทริปทริปต่อไปก็ยินดีให้บริการคือเก่าเด้อครับเด้อ ก็ติดต่อหาเด้อได้ทั้ง สองทาง Facebook หรือว่าทาง ไลน์ Facebook กับ เอ็ม บี พี ทั่ว ครับ